ห้าสไตล์ในการทำงานที่มักถืกคนบ่ชอบ แบบคนในหม่องเฮ็ดงานน่ะ คิดว่าหลายคนน่ะบ่มักสไตล์แบบนี้แม่นบ่ ข้อที่หนึ่งสิเป็นคนแบบว่า ผู้มักความสมบูรณ์แบบ แบบอิหยังต้องเป๊ะๆซุอย่างจั่งซี้แหม แบบมัน เขาก็อุตส่าห์บอกแล้วเด้ว่ามันเฮ็ดได้แค่นี้อีหลี แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันต้องดี มันต้องได้หลายกว่านี้ มันต้องดีที่สุด อิหยังประมาณนี้แหม บัดนี้ อันที่สอง ไมโครผู้จัดการ เลิกควบคุมซะที แบบนี้ แบบคล้ายๆกับว่ามาเป็นผู้จัดการเฮาจั่งซี้แหม เบิ่งๆ ข้อยสิเอาให้เบิ่งนี่ เนี่ย แบบต้องจี้เฮาตลอดเวลาจั่งซี้แหม ต้องมาจี้ ต้องมาคุมงานเองจั่งซี้แหม ทั้งๆที่งานเจ้าของก็มี แต่ว่าต้องมาจี้เฮาอยู่จั่งซั้นล่ะ ไมโครผู้จัดการ เป็นคล้ายๆประมาณว่าผู้จัดการอิหยังซี้นะ เขาเปรียบเทียบไปจั่งซี้แหม บัดนี้อันที่สาม อันที่สาม หมู่เจ้าเห็นบ่นี่ อันที่สาม อันนี้คือข้อสาม ข้อสามก็คือผัดวันประกันพรุ่ง แบบนั่งไขว่ห้างสบายๆ มื้ออื่นค่อยเฮ็ด ชิวๆ มื้ออื่นค่อยเฮ็ดจั่งซี้แหม อันนี้ก็สบายเกิน มาเฮ็ดงาน มาเอาเงินเพิ่นจั่งซี้แหม มารับจ้าง เว้าง่ายๆเถาะ ว่ามารับจ้างก็สบายเกิน แบบนั่งชิวๆ แบบจั่งใดก็ได้จั่งซี้แหม มื้ออื่นค่อยเฮ็ดก็ได้ ว่าซั้น ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ นี่เด้อ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ก็คือ คนขี้คร้าน คนขี้คร้านก็คือขี้คร้านรับผิดชอบ ผลักดันให้คนอื่นเฮ็ดแทนแล้วก็แล้วกัน นี่แหม แบบถ่วงเวลาจั่งซี้แหม ถ่วงเวลาแบบให้เขามาซอยจั่งซี้นะ คล้ายๆกับว่าเจ้าของบ่อยากเฮ็ด แล้วก็ถ่วงเวลาไว้ให้เขามาซอย คล้ายๆกับผลักดัน ผลักดันให้คนอื่นเอาไปเฮ็ดแทน ทั้งๆที่มันเป็นหน้าที่ของเจ้าของ แต่ว่าเจ้าของแบบ เดี๋ยวอันนั้นก่อน เดี๋ยวอันนี้ก่อนจั่งซี้แหม เดี๋ยวอันนู่นนั่นนี่จั่งซี้แหม ไปๆมาๆ คนอื่นก็เลยได้มาซอยจั่งซี้นะ บัดนี้ข้อที่ห้า ข้อที่ห้า นี่ อันนี้คือข้อที่ห้า ข้อที่ห้าก็คือ คนคิดลบ รอบตัวเฮานี่เป็นหยังคือมีแต่คนแย่ๆ ว่าซั่น แบบคิดลบไปเบิดจั่งซี้แหม คิดว่าคนอื่นนี่บ่ดีกับเจ้าของ แย่กับเจ้าของแหม เป็นคนแนวนั้น คนคิดลบ เบิ่งแต่ภาพเป็นตัวอย่าง ก็สิเฮ็ดเป็นภาพการ์ตูนออกมาจั่งซี้เนาะ นี่ ภาพการ์ตูนแบบสไตล์คนคิดลบจั่งซี้แหม หน้าก็สิเวียงๆแหน่จักหน่อย หน้าก็สิเวียงๆ สายตาก็สิเบิ่งคนด้วยหางตาจั่งซี้แหม เบิ่งคนด้วยหางตาแบบ ฉันบ่มักเธออิหยังซี้นะ เวียงๆ เฮ็ดหน้าเวียงๆ